กราบสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับการรีวิว Samsung Galaxy Tab S9 Plus นะครับ เปิดมา 3 รุ่นสำหรับ Tab S9 Series นะครับ S9 ตัวเล็ก S9 Plus และก็ S9 ตัวใหญ่ก็คือ S9 Ultra นะครับ จอ 11 12.4 ตัวนี้แล้วก็ 14.6 ตัวใหญ่สุด ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ จาก gen ที่แล้วเพราะว่าคนใช้แท็บเล็ตจอใหญ่เพิ่มขึ้นทุกๆ ปีนะครับ ฉะนั้นก็ต่อยอดความสำเร็จมาสู่ Tab S9 พัฒนาในหลาย ๆ อย่างนะ อย่างเช่นชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 8 Gen 2 ซึ่งแรงมาก ๆ นะครับ มี Vapor Chamber ระบบระบายความร้อนใหม่ ซึ่งผมมาไป test เล่นเกมมาหนักหน่วงนะฮะ พบว่าการเล่นเกม Genshin ยาวๆ อุณหภูมิไม่ขึ้นเลยขึ้นน้อยมากนะครับ จัดการความร้อนได้ดีมากนะครับ เรื่องของบลูทูธเป็น 5.3 นะครับ Wi-Fi 6E เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วัสดุเป็น Armor อลูมิเนียมที่มีความแข็งแกร่งกว่า Tab S7 gen เดิมถึง 40% ก็ให้มาคือแค่วัสดุก็แพงมากแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ ทั้ง 3 รุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็ก รุ่นกลาง รุ่นใหญ่เนี่ย ใช้จอ Dynamic AMOLED 2X หมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นในรุ่น Tab S8 ตัวเล็กเมื่อก่อนเนี่ย จะใช้จอเป็นแบบ LTPS เนาะพอเป็น Dynamic AMOLED เนี่ย ค่า contrast มันจะดีมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาจากสถาบัน SGS เลยนะ ว่ามีความดำที่น้อยกว่า 0.0005 nit ก็คือดำแบบดำเมี่ยมนะฮะดำสนิทเลยนะครับ ถ้าคุณเคยดูจอของ Samsung ที่เป็นทีวีตัวท็อป High End เนี่ย จอตัวนี้นะครับ คุณดูหนังยังไงคุณฟินแบบนั้นเลย เอาไว้แบบเสพมัลติมีเดียนะครับ ใครจะเสพใครจะซื้อก็เสพไปนะครับ ใครซื้อก็รีบซื้อนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นครับ โอ้โห เข้าเรื่องโปรโมชั่นกันเลยทีเดียวนะครับ ขออนุญาตอ่านโปรเพราะโปรเยอะจริงๆนะฮะสำหรับลูกค้าที่จองและสั่งซื้อที่ Samsung Experience Store นะครับ จะรับฟรีมูลค่า คีย์บอร์ด จะรับคีย์บอร์ดมูลค่าสูงสุดถึง 6,990 บาท แต่จะไม่มีtrackpad นะ จากที่ผมทราบมานะครับ ประมาณนี้ ส่วนใครจองผ่านออนไลน์นะครับ Samsung Store Shopee Lazada ที่ Samsung Official ก็จะได้สิทธิ์เพิ่มความจุ 2 เท่า อย่างเช่นถ้าเกิดคุณซื้อ 828 คุณจะได้เป็น 12 256 S9 Plus จาก 12 256 เป็น 12 512 S9 Ultra จาก 12 256 เป็น 12 512 แล้วเท่านั้นยังไม่พอยังอัปเกรด One UI และระบบ Android ถึง 4 รุ่นนะครับ แล้วอัปเดตความปลอดภัยถึง 5 ปีเต็ม และสิทธิพิเศษต่างๆ มากมาย เวลาคุณจะไปซื้อนู่นซื้อนี่นะครับ และเท่านั้นของเท่านั้นของเท่านั้นยังไม่พอ ยังแถม Good Note หรือแอปพลิเคชันในการจดเนี่ย อีก 1 ปี ปีต่อไปไปต่อเอาละกันนะครับ แต่ตอนนี้ยังเป็น beta อยู่ แต่ว่า Samsung บอกว่าถ้าขายจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาจะอัพฟีเจอร์มาแบบเต็ม ซึ่งผมลองแล้วบางอย่างมันใช้เชื่อมกับ iPad ไม่ได้ อย่างเช่นตัว Backup แต่ว่าเดี๋ยวทำได้แล้วนะครับเขาบอกมาแบบนี้ก็รอดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ วางขายด้วยกัน 2 สีนะครับสำหรับแท็บ S9 ก็คือสีเบจและสีกาไฟแท็บ S9 Plus แบบนี้แท็บ S9 Ultra ตัวใหญ่จะเป็นสีกาไฟหมดเลยนะแล้วก็รุ่น Wi-Fi และ 5G เนี่ยจะมีแค่ S9 และ S9 Plus นะครับคือตัวนี้แต่ S9 Ultra จะมีตัว 5G เลยเท่านั้นก็คือราคา 49,900 บาท เดี๋ยวเอาราคาขึ้นมานะครับ บอกหมดเดี๋ยวจะไม่ได้รีวิวนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเครื่องขอบจอบางเหมือนเดิมเท่าที่เราเคยทำมาแบบนี้นะครับ ตัวเครื่องบางเหมือนเดิมก็จะมีแท็บ S9 นะที่สเปคเปลี่ยนไปสักเล็กน้อยขอเปิดโพยสักนิดหนึ่งเพราะว่าสเปคยาวซะเหลือเกินนะฮะอย่างกับแม่น้ำคงคาแท็บ S9 เนี่ยจะมีความบางที่บางลงนะ ตัวเดิมเนี่ยจะ 6.3 ตัวใหม่เป็น 5.9 นะครับแล้วก็น้ำหนักจะลดลงด้วย ส่วนแท็บ S9 เนี่ยจะตัดตัวกล้อง Ultra Wide ทิ้งไป แต่ว่าจะไปใส่จอ Dynamic AMOLED 2X มาแทน เจนที่แล้วเนี่ยจะเป็น RAM 8 หมดเลย เจนนี้จะเป็น RAM 8 แค่ตัวแท็บ S9 นะครับ S9 Plus และ S9 Ultra จะเป็น RAM 12 หมดเลยนะครับ แล้วก็ความจุเริ่มต้นแท็บ S9 จะเป็น 128 แท็บ S9 Plus กับ S9 Ultra จะเป็น 256 ทั้ง 3 ตัวเพิ่ม micro SD card จัดจึงแกรสได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ารุ่นใส่ซิมจะใส่ได้อีก 1 ซิม แล้วก็ใส่ micro SD card จัดจึงแกรสได้อีก 1 ตัว นั่นหมายถึงว่าคุณสามารถเพิ่มความจุภายในได้อีก1เทราไบต์ยิ่งอ่านเร็วยิ่งเขียนเร็วเท่าไหร่คุณก็เพิ่มความจุได้มากเท่านั้น แบตเตอรี่แท็บ S9 8,400 ในตัวแท็บ S8 แค่ 8,000 นะ แท็บ S9 Plus 1090 มิลลิแอมเท่าตัวเดิม S8 Plus ก็เท่ากัน S9 Ultra 11,200 มิลลิแอมก็เท่าตัวเดิม ทั้งหมดนี้ชาร์จไว 45 วัตต์ และชาร์จไวมาก โดยเฉพาะแท็บ S9 Plus ตัวนี้ผมไปลองมาแล้ว ตัวนี้ครับชาร์จครึ่งชั่วโมงขึ้น 46% ชาร์จ 1 ชั่วโมง 88%เต็มภายใน 1 ชั่วโมง 20 นาที ชาร์จเต็มเลยถือว่าเร็วมากนะสำหรับแท็บเล็ตนะครับ ถ้าเทียบกับ Apple คือเร็วสุดๆไปเลยนะครับลำโพง 4 ตัวทุกรุ่นย่อยนะครับ จูน by AKG ลำโพงดังกระหึ่มสนั่นมากนะครับ กล้องหน้าแท็บ S9 ตัวเล็ก 12 ล้านเป็น Ultra Wide S9 Plus 12 ล้านเป็น Ultra Wide Tab S9 Ultra เป็น 12 ล้านแบบปกติและ 12 ล้านแบบ Ultra Wide ส่วนกล้องหลังแท็บ S9 จะเป็น 13 ล้านพิกเซลนะครับ S9 Plus ตัวนี้เป็น 13 ล้านพิกเซลบวก Ultra Wide อีก 8 ล้านพิกเซล ซึ่งในตัวเดิมเนี่ยจะเป็น 6 ล้านพิกเซล ตัวนี้เพิ่มมาเป็น 8 ล้านพิกเซล แท็บ S9 Ultra ก็เช่นเดียวกันนะครับ มาดูในเรื่องหน้าจอครับคุณผู้ชมหันมาโหหน้าจอสวยใสมากๆ ตัวนี้เขาเคลมว่าสีดำเนี่ยดำกว่า gen ที่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็มีความ comfort ดวงตามากขึ้นจากชั้นจอ AMOLED ถ้าหากว่าคุณใช้โหมดกลางวันเนี่ยจะลดลงได้สูงสุดถึง 70% นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโหมดกลางคืนเนี่ยลดถึง 78% อันนี้เป็นหน้าจอระดับตัวท็อปนะครับที่ให้มาแล้วไม่ต้องห่วงซัมซุงจูนนมหนูน้ำมันอากาศ ไม่ใช่จูนจอมาเนี่ยสีสันเนี่ยมันโดดเด้งมีมิติ คุณก็ดูหนังในนี้คือฟินมากๆนะครับผมบอกเลยคือจอมันพัฒนาไปอีกก้าวหนึ่งแล้วนะครับถ้าพูดถึงการดูหนังดู Netflix นะครับด้วยหน้าจอที่เป็นขนาดของ Android นะมันได้เปรียบเรื่องการดู Netflix ดูอะไรแล้วจอมันยาวมันถมดำน้อยมันเลยดูสนุกนะครับมัลติมีเดียไม่ต้องห่วงผ่านไปเลย และหน้าจอตัวนี้ยังมี Vision Booster ด้วยนะครับ ในการมองในที่แสงสว่างมากๆ เวลาเราไปเล่นกลางแดดอะไรเงี้ย มันจะ boost หน้าจอขึ้นมาให้มันสว่างมากๆ ให้เรามองเห็นด้วย ตัวนี้มาพร้อม IP68 นะ ตัวแรกของโลกที่เป็นแท็บเล็ตนะครับ ไปใช้งานโดนฝนโดนฝนนะฮะ โดนฝนไปใช้ริมสระข้างสระอะไรเงี้ย โดนฝนโดนแดด ที่สำคัญปากกาเนี่ย เวลาคุณไปเขียนที่มันโดนน้ำเนี่ย มันไม่ได้มีผลกระทบนะครับ มันยังเขียนได้แบบปกติ ผมไป test มาในงานเปิดตัว NDA นะฮะ ถ้า NBA ก็จะเป็นบาสเกตบอลนะฮะ เขียนสบายๆเลย มันจะไม่เหมือนมือนิ้วมือไปแตะพี่พัฒน์ได้อธิบายไปแล้วในคลิปแกนะครับ ผมก็ไปออกรายการของแกด้วยนะครับ ขอบคุณพี่พัฒน์โดยแซนนะฮะ ก็คือว่ามันเป็นปากกาที่ทำมาร่วมกันอ่ะ แค่มันจับได้ว่าคือมันก็เขียนได้แค่นั้นเองนะครับโดนน้ำไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นถือว่าดีมากๆรุ่นนี้นะครับมีมาตั้งแต่ Note 7ละ Note 7 ก็ทำได้ก็พัฒนามาเรื่อยๆจนถึงตัวนี้นะครับปากกาใช้ได้ดีแล้วก็ด้ามใหญ่ด้วยแบบนี้เท่านั้นยังไม่พอสถาบัน SGS ยังรองรับการ response time เวลาเล่นเกมเนี่ย 0.2 millisecond คือจะบอกว่า multi window หรือการเล่นหลายๆจอของ Samsung เนี่ยทำมาดีมากๆตั้งแต่เจนที่แล้วนะครับพอมาเจนนี้โอ้เขาอัปเกรดตีบวกเข้าไปไม่รู้จะเปิดอะไรกันนักแบบเปิดเยอะมากๆนะครับซึ่งผมลองเล่นกันทั้งวันจนปวดหัวแล้วเนี่ยพบว่าตัวแอปพลิเคชันแบบ Pop up เนี่ยสามารถเปิดได้ 20 แอปพระเจ้าจอสมันยอดมากนะฮะเนี่ยมันเปิด 20 แอปเนี่ยดูดิโดยขณะเดียวกัน C45 เปิดได้ 10 นี่ผมถือว่าเยอะโคตรๆแล้วนะไอตัวก่อนๆ gen ก่อนๆเปิดได้ 8 นะฮะนี่เปิดได้ 20 นะฮะเอาเข้าไปด้านข้างนะครับ Tab Edge เนี่ยเปิดได้ 22 แอป ไม่ว่าคุณจะเมมเป็น 2 แอป หรือ 3 หน้าต่าง คุณก็เมมเข้ามาด้านข้างหรือด้านล่างนี้ได้ทั้ง 2 เลยนะครับ มันเปิดได้อีก 22 บวกอีก 4 แอป ที่เปิดค้างได้เป็น 26 พระเจ้าจอสแต่ด้านล่างนี่สิครับคุณผู้ชม ด้านล่างเนี่ยมีถึง 14 แอป หมดแล้วนะ จะไปเพิ่มเกินนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยเพิ่มไม่ได้แล้วยังไม่รวมการเปิดออกมาเนี่ยแล้วมันมีอีกตรงแอปตรงนี้อีกเนี่ยเห็นไหมอีก 2 แอปเป็น 16 ก็คือคุณเปิดอย่างนี้ได้เลยเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บงงงงงิงแต่นี่คือผมทำเป็น pop-up ไว้ไงมันก็จะเป็น pop-up โผล่มาอย่างนี้คือง่ายๆว่าเรื่อง multi window เนี่ยไม่มีใครสู้เขาแล้วคือเขาที่สุดในบรรดาโลกล่า Galaxy นี้แล้วก็คือเขาตั้งชื่อเผื่ออนาคตเลยคือ Galaxy ก็คือเขาครองมาแล้วเอาเป็นว่ามันเยอะมากๆแล้วการเล่นแอปซ้ำๆซ้อนๆเนี่ยผมเปิดได้ประมาณ 7 แอปนะครับคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเกิดคุณเปิดแอปที่มันใหญ่ๆอย่างเช่นเปิดเกม ROV เปิดเกมอะไรมันกินทรัพยากรเยอะเนี่ยมันจะโหลดใหม่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณเปิด YouTube อะไรเงี้ยซ้อนกันสัก 4-5 แอปไม่เป็นไรไม่ไปไหนไม่ห่างไกลมันก็จะเปิดได้แต่นี่คือผมพักไปนานมันก็จะทำการ freeze ไปซึ่งเป็นระบบของ Android อยู่แล้วนะครับมันเป็นระบบการจัดการแรมแต่ถ้าเรายังเล่นอยู่แบบเรายังเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยมันก็ยังจะไม่ปิดของเราไปง่ายๆสักขนาดนั้นนะฮะเนี่ยผมก็ไม่เล่น ROV จอเล็กคือใครจะเล่นเกมทำ quest ทำอะไรคุณเล่นเป็นจอเล็กได้เลยนะครับคุณจะมาเขียนงานยิ่งเป็นตัว Tab Ultra เนาะเขียนงานไปด้วยเนี่ยโอ้ลูกค้าตามแล้วคือถ้าเปิดระดับ 5-6 แอปเนี่ยอาจจะไม่มีอาการกระตุกนะครับแต่เปิดระดับ 20 แอปโดยที่มันยังไม่ได้ปิดตัวหรือมันไม่ได้พักแอปไปเนี่ยมันจะมีอาการกระตุกซึ่งเป็นธรรมดานะครับไม่ใช่ข้อเสียนะครับอย่าไปเล่นอะไรเยอะแยะขนาดนั้นซึ่ง Samsung ก็ทำมาได้ดีขนาดนี้แล้วนะครับจะเอาอะไรขนาดไหนนะฮะ คุณจะเปิดหน้าจอแบบ 3 จอก็ได้ ผมเปิด Instagram แล้วก็ Facebook ขึ้นมาพร้อมกัน ซึ่งอย่างที่บอก Instagram เนี่ยไม่ค่อยชอบให้ใครบังคับ แต่ Samsung เขาทำได้เป็นเจ้าแรกอยู่แล้ว หรือว่าคุณจะเล่น Facebook อีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ Facebook ผมโคลนมาอันนึงเนี่ย คุณอาจจะสมัคร Facebook อันนึงที่เป็นของเราอีก Facebook อันนึงเขาเรียกว่าเป็นแอดมินเพจอย่างนี้เล่น LINE 2อันเล่น Facebook อันนึงก็แล้วแต่คุณก็สามารถเมมเอาไว้ได้ตรงนี้ หรือว่าคุณจะสลับแบบนี้ โอ้โห Samsung เป็นอะไรที่บังคับทุกอย่างแบบยืดหยุ่นมากๆนะครับ ถ้าพูดถึงคือเป็นลูฟี่ร่างนิกะฮะมันยืดได้แบบนี้เลยคุณผู้ชมดูนะ นี่ ดูนี่นี่ นี่เท่านั้นยังไม่พอ พลิกตีลังกากลับมาฮะ แล้วคุณก็ลากแบบนี้ฮะ นี่โอ้โหนี่โอ้โหได้หมดครับแล้วก็ที่สำคัญคือส่วนมากแท็บเล็ตเนี่ยมันจะเล่นแอปแนวตั้งได้อย่างเช่นพวก Facebook แอปค้าขายต่างๆเนี่ยมันจะเล่นแนวตั้งใช่ไหมซัมซุงสามารถบังคับแนวนอนคือจริงๆ Facebook อ่ะมันเล่นแนวนอนแนวอะไรได้อยู่แล้วแต่ว่าผมหมายถึงว่าแอปอันอื่นอย่างเช่นแอปที่มันไม่สามารถบังคับนอนได้ซัมซุงบังคับนอนได้ทุกแอปครับเข้าไปที่การตั้งค่าครับเข้าไปที่ Lab Mode คุณภาพคุณสมบัติเนี่ย Lab นะครับมุมมองแอปแนวตั้งเนี่ยผมติ๊กทุกอันเลยให้แอปเนี่ย WPS Office อ่ะ Sign Assistant ให้แอปเนี่ยมันตั้งมันนอนได้ทุกแอปนะครับซอฟต์แวร์เทพจริงๆครับซัมซุงผมว่าไม่มีใครเกินเขาละถ้าใช้หลายๆจอแบบนี้นะครับไม่ว่าคุณจะเล่นเกมทำ quest เขียนงานไปด้วยไม่คุณจะใช้การเรียนนะครับเอาไปแปลภาษาเขียนเรียนคิดทำได้หมดทุกอย่างยิ่งเฉพาะการแปลภาษา Netflix ที่ผมเคยทำไว้มันจ่อแปลภาษาเนี่ยปากกาเขามีฟังก์ชันกดเข้ามาใช่ไหมขวามือเนี่ยมีการแปลภาษาเนี่ยไหมกดแปลภาษาเรียนภาษาได้ง่ายมากๆนะครับหรือว่านักศึกษาจะซื้อไปเรียนภาษาหรืออย่างผมเองเนี่ยผมเรียนภาษาอยู่นะครับผมก็ใช้แท็บเล็ตของ Samsung เนี่ยเรียนภาษามันจะง่ายมากนะครับด้านหนึ่งเรียนภาษาหรือเราจะเปิด Netflix เนี่ยจอเล็กๆก็ได้เนี่ยคุณสามารถกดตรงนี้ก็ได้นะกดตรงนี้ครับให้มันเป็นจอเล็กนี้ก็ได้ผมจะเป็นคนฟังเสียงอังกฤษแล้วก็ดูซับไตเติลภาษาอังกฤษแปลภาษาอังกฤษเป็นไทยครับจะแปลแบบทีละคำนี้ก็ได้ถ้าเกิดคุณไม่รู้คำคุณอยากประสานคำเองอยากทดสอบฝีมือตัวเองก็แปลทีละคำหรือว่าถ้าแปลทั้งหมดก็จะเป็นทั้งประโยคซึ่งแปลได้ดีมากๆเนี่ยนั่นคงเป็นเหตุผลที่จักรวาลส่งคุณมาที่นี่แล้วคุณก็จดคำศัพท์คือผมจะใช้ทำบ่อยมากคือคำศัพท์ที่ผมไม่รู้ผมจะจดถือว่าเอาไปเรียนได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วฟังก์ชันปากกาที่เอาไว้แปลครับแปลได้ทุกอย่างที่มันขึ้นบนหน้าจอไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันขึ้นบนหน้าจออย่างเงี้ย คือแปลได้หมดนะครับผมทำฟังก์ชันฟีเจอร์นี้คือแต่นี่เอามาเคลียร์ใหม่รีใหม่ให้ฟังกันนะครับสามารถใช้ Desk Mode ได้นะครับใช้คล้ายๆแบบ Desktop ได้เลย กดเข้ามาเป็น Desk Mode แบบนี้นะครับจะเป็น Desk แบบนี้นะครับมันก็จะสะดวกดีนี่คุณจะเปิดเบราว์เซอร์หลายๆอันเนี่ยคุณก็ทำได้นะครับก็คือใช้ Desk ได้เลยในตัวมันนะครับสามารถใช้งาน Multi Control ได้กดเข้ามาตรงนี้มันจะมีให้ตรงนี้เลยนะครับคือ Multi Control คือคุณสามารถเชื่อมอุปกรณ์ device tablet นะครับโน้ตบุ๊กหรือโทรศัพท์นะครับใช้เมาส์ลากไฟล์จากโทรศัพท์เข้าไปแท็บเล็ตลากไฟล์จากแท็บเล็ตเข้าคอมลากไฟล์จากคอมเข้าคือมันใช้ด้วยกันได้นะครับมันเป็น Multi Control แล้วก็มีโหมด Link to Windows นี่ไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะคือมันก็ลิงก์ไป Windows แล้ว Windows ก็เข้ามันก็สามารถบังคับจอได้นะครับแล้วก็มีโหมดหน้าจอที่ 2 ตัวนี้เนี่ยมันจะทำช่วยในการแสดงผลถ้าเกิดว่าคุณเชื่อมต่อกับ PC ใกล้ๆ Desktop ใกล้ๆเนี่ยเวลาคุณเลื่อน Google Chrome เลื่อนอะไรมาทางหน้าจอเนี้ยมันก็เหมือนจอเนี้ยเป็นอีกจอหนึ่งให้กับ Desktop ของเรา มันช่วยในการแสดงผลได้อีกจอหนึ่ง อันนี้ก็มีมาให้นะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ พอเข้าไป Windows กด Windows K แล้วก็จะมีขึ้นมาฟังก์ชันให้เลือก แล้วมันก็จะมีรุ่น Galaxy ให้เลือกคุณกดเข้าไปมันจะเชื่อมต่อกันนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นอีกจอหนึ่งนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะลากไฟล์จากตัวนี้เข้าไปที่ Windows ได้นะครับ ตอนนี้มันยังทำไม่ได้นะ แต่จะลากการแสดงผลจาก Windows จากคอมมาแสดงผลก็ทำได้ ก็คือเหมือนว่าเราซื้อแท็บเล็ตเราก็ได้จอจอหนึ่งเอาไปใช้ดู ยิ่งเป็นจอตัวนี้ก็มีค่าความสวยงามของจอมันสูงอยู่แล้วนะครับ สามารถเช็คงานได้เช็ครูปภาพได้ สมมุติว่าใครแต่งภาพนะครับเอารูปนี้ให้ลูกค้าดูก็ลากไปนะครับ ความเร็วความแรงความไวขึ้นอยู่กับเน็ตที่คุณใช้นะครับ ซึ่งตัวนี้รองรับ Wi-Fi 6E เร็วอยู่แล้ว ถ้าเน็ตบ้านคุณเร็วมันก็จะทำงานได้รวดเร็วนะครับ มันก็คือจะไม่ค่อย delay เท่าไหร่ ประมาณนี้สำหรับการใช้งานแบบหลายๆ device แล้วก็แท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยเขาจะมีโหมดแบบเชื่อมต่อหูฟัง เวลาหูฟังคนโทรศัพท์เข้ามาที่โทรศัพท์เราจะอยากรับจากแท็บเล็ตมันก็จะสวิตช์มาแท็บเล็ตคืออันนี้มีอยู่แล้วนะครับ มีมาตั้งนานแล้วอันนี้ก็พูดให้ฟังนะสำหรับใครที่ใช้ iPad อยู่แล้วกำลังลังเลคือตัวนี้ก็มีก็จะบอกแบบนี้มาในเรื่องของ Good Note ครับ ตัวนี้ให้มา Good Note แต่เวอร์ชันที่ผมใช้คือเป็นเวอร์ชัน beta นะครับเวอร์ชัน beta Carotene เนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะแชร์อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันปากกาในการกดเพื่อเป็นยางลบได้นะครับ ตอนนี้มันยังไม่มีให้ตั้งเนาะมันก็จะมีการนำออกแบบเป็น PDF ผมเคยเล่นใน C45 หลาย ๆ อันคือมันเหมือนกันเลยนะครับ ฟังก์ชันฟีเจอร์เนี่ยจะเหมือนของ Good Note ใน iOS เลยก็จะมีเนี่ยพวกปากกาไฮไลท์คุณสามารถเพิ่มขนาดได้ จริง ๆ แล้ว Samsung Note ก็ทำได้หลัง ๆ ผมเปลี่ยนมาใช้ Samsung Note นะมันก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของ Good Note คือสติกเกอร์ที่มีเยอะมาก แต่ว่าอันนี้มันยังไม่มีเท่าไหร่นะครับ มันมีแค่แบบพื้นฐานแค่นี้นะครับ มันยังไม่มีให้โหลดให้อันนี้ให้ Import ให้อะไรเท่าไหร่นะครับ แทรกภาพก็ทำได้เหมือนกันนะครับ การแทรกภาพเนี่ยอนุญาต ใช้ได้เหมือน Good Note ปกติ แต่ว่ามันก็จะมีบางฟังก์ชันที่มันจะไม่สะดวกสักเท่าไหร่นะครับมันเป็นเวอร์ชัน beta เดี๋ยวลองอัพเต็มอีกทีนึงเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเต็มๆอีกทีนึงนะครับ รุ่นนี้ก็สามารถใช้ Luma Fusion ได้นะครับ ตัดต่อได้ Import เข้ามาในแท็บของ Android แล้วนะ แล้วก็มีแอป Clip Studio อะไรพวกนี้นะครับ Samsung ก็น่าจะมีแถมให้เนาะ การเล่นเกมเนี่ย ผมเอาไป test มาในหลาย ๆ เกมนะครับ เล่น ROV แบบยาวๆ นาน ๆ ไม่มีปัญหาครับ อันนี้คือไม่มีปัญหาแล้วตั้งแต่รุ่นที่แล้วเนาะ แต่พอมารุ่นนี้มันอัปเกรดระบบ Vapor Chamber เนาะระบายความร้อน จริง ๆ แล้วแท็บเล็ตเนี่ย การกระจายความร้อนมันทั้งตัวอยู่แล้ว มันยิ่งดีอยู่แล้ว ที่มีระบบระบายความร้อนเข้ามาเนี่ย พอผมเอาไปเล่น Genshin นะครับครึ่งชั่วโมง โดยปกติถ้าเล่นกับมือถือที่มีระบบระบายความร้อนเหมือนกันเนี่ย มันจะร้อนเร็วมากๆนะครับ คือองศามันจะขึ้นเยอะ 4-5 องศาแป๊บเดียวนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยผมเล่นไปครึ่งชั่วโมงเนี่ย เล่น 15 นาทีผ่านไป มันทรงอยู่องศาเดียวอ่ะ 40 41 อยู่อย่างเงี้ย ซึ่งจริง ๆ มันจับมันก็แค่อุ่นๆนะครับ แต่ถ้าพูดถึงถ้าเป็นมือถือเนี่ยเล่นไปสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกได้นะครับ frame rate เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50-60 ถ้าไม่ได้บวกเนี่ยมันอยู่ประมาณ 60 ประมาณเนี้ยคือเล่นนานๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าบวกมอนเยอะๆเนี่ยตกประมาณ 50 51 52 หรือว่า 40 ปลายๆแต่ก็มีอาการงึกๆนิดนึงนะครับ แต่ผมถือว่าเล่นได้ดีมากๆแล้วนะครับสำหรับ Genshin เนาะคืออันนี้คือพูดถึงการเล่นนานๆนะพอผมเล่นถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยองศาขึ้นถึง 40-41 นะครับเป็นองศาของแบตนะครับของข้างในนี้นะครับไม่ใช่องศาจากการวัดผิวหนังจากทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเค นี่คือการตั้งค่าที่ผมตั้งไว้นะครับ กราฟิกจะเป็นแบบนี้เลยคือ High แทบจะหมดเลยแล้วก็เปิด 60 เฟรมแบบนี้นะครับ คือแทบจะสูงสุดอ่ะก็คือลื่นๆเลยครับ ระบบระบายความร้อนทำไม่ได้ดีนะครับ เอาเป็นว่าเกมเนี่ยเป็นมาตรฐานของ Snap 8 Gen 2 และที่สำคัญคือไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะเปิดแบบ 2 เกมไปด้วยกันได้อ่ะ คือสมมุติว่าเกมหนึ่งอ่ะคุณเปิด ROV เกมหนึ่งใช่ไหมคุณเข้าไปทำ quest อ่ะเข้าไปเก็บ skin น่ะเกมหนึ่ง ที่สำคัญถ้าเสียงมันเกมตีกันใช่ไหมมันมี Sound Assistant คือมันบังคับลายเกมได้เลยจะปิดเกมนี้จะปิด YouTube หรือว่าจะปิดเกมทั้งหมดแล้วคุณดู YouTube ไปด้วย ผมเข้ามาใน Sound Assistant ผมจะปิดเสียงของ Genshin ผมปิดเหลือแต่เสียง YouTube ก็คือคุณก็เปิดบอทไป แต่คือผมไม่แนะนำเกมใหญ่ๆ 2 เกมหรอกมันเครื่องมันร้อนไวเนี่ยมันเริ่มมาแล้วเนี่ยเครื่องมันเริ่มร้อนนะครับเนี่ยคุณดูช่องจงรักไปด้วย คุณก็เปิดบอทไปด้วยนะครับ เปิดแล็กเล่นน่ะนี่เป็นไงดูรีวิว C45 ไปด้วย แล้วก็เล่นเกมไปด้วยนะฮะอันนึงก็ทำ quest ไปด้วย สบาย หรือว่าจะแยกเป็นจอข้างๆนี้ก็ได้ นี่ อีกอันนึงก็เล่น Facebook ไป หรืออะไรไปก็ว่ากันไป ไม่รู้จะทำอะไรกันนักกันหนานะฮะชีวิต ผมได้จำคำพี่โน้ตมานะครับ คนเรามีเวลาเท่ากันแต่ใช้ไม่เท่ากัน แต่ถ้าเกิดคุณมีแท็บ S9 คุณมีเวลาเท่าคนอื่น แต่คุณใช้ได้มากกว่าคนอื่น นี่ต่อไปเรื่องของกล้องครับ กล้องหน้ากว้างมากๆนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ S23 Ultra เนี่ยผมเทียบแล้ว คือสุดมือเท่ากันเนี่ย โอ้โหโคตรกว้าง ถ้าตัวนี้นะครับ ผมขออนุญาตเอาน้องอันนี้มาวางนะครับ คือกว้างจัดเลยอะเนี่ยดูดิ นี่คือนั่งชิดแค่นี้นะครับ คุณดูความกว้างของกล้องเนี่ยผมนั่งแค่ศอกเดียวแล้วกัน กว้างมาก แล้วก็มีระบบ Auto Framing นะฮะ คือมันจะแบบจับหน้าเราแล้วเวลาเราพูดมันก็จะเลื่อนตามเนี่ยมันมีนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ กล้องหน้าก็มีโหมดเนี่ยมี Portrait มาให้ด้วยนะ Portrait เนี่ยทำดีนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีโหมดสตูดิโอนะครับ ก็คือไม่สามารถเร่งแสงสว่างหน้าได้เนี่ย มี Portrait วิดีโอนะครับ กลางคืนก็มีมาให้นี่คือด้วยความที่มันเป็น Snapdragon 8 Gen 2อะครับ พวกระบบพวกนี้มันจะทำประมวลผลได้เฟรมต่อเฟรมได้เร็วมากๆครับ ฉะนั้นมันก็จะฉลาดในการเก็บไรผมเก็บพวกนี้มันเหมือนกับ S23 Ultra กับ S22 Ultra เนี่ยเวลามันทำเบลออย่างเงี้ยเห็นไหมมันทำดี ต่อให้คุณใช้ฮาร์ดแวร์ที่ไม่ได้เก่งมากนะ แต่ว่าตัวซอฟต์แวร์ตัวชิปเซ็ตเนี่ยมันประมวลผลได้ดีมากๆนะครับ มันก็เลยเร็วเห็นไหมเนี่ยมันจับมือได้เร็วเนี่ยมันจับมือโคตรเร็วเลย จับมือเนี่ยคือจับติดเร็วมากนะครับ Hyperlapse ก็มีมาให้ Hyperlapse กล้องหน้าก็มีมาให้เย็ดเคลเลย2ถุงครับ แล้ว Hyperlapse ของ Samsung เนี่ยเถื่อนมากนะครับ กล้องหลังนี่มันได้ 4K อยู่แล้วเนี่ยดูกล้องหน้าดิ คุณจะเซตเท่าไหร่เนี่ย3อ่ะ300 แต่ Hyperlapse กล้องหน้าได้แค่ Full HD นะครับ ผมไปลองถ่ายมาแล้ว คือกล้องเนี่ยไอตัวฮาร์ดแวร์มันไม่ได้เก่งมากหรอก แต่ซอฟต์แวร์ซัมซุงมันมาตรฐาน คือเวลามันถ่ายมามันไม่ค่อยเพี้ยน คือถ่ายแสงเหลืองแสงอะไรเนี่ยผมถ่ายกล้องหน้าแสงเหลืองมามันก็ไม่เพี้ยน เนี่ยดูดิ ดูตัดขอบดิ นี่กล้องหน้านะ 12 ล้านนะครับ แล้วเป็นแท็บเล็ตดูดิ ชัดนะครับ คือถ่ายได้ดี แต่กล้องหลังเนี่ย ultra wide เนี่ยมันก็พอใช้ได้นะครับ มันไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่ เอาเป็นว่าถ้าให้เทียบกับมือถือเนี่ยกล้องหลังเนี่ยมันจะประมาณมือถือประมาณ 6,000 7,000 แต่ด้วย CPU chipset มันดีไง มันเลยประมวลผลเกินนั้น เอาเป็นว่ากล้องหลังเนี่ยมันใช้ได้เลยนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานพวกนี้นะครับ วิดีโอถ่ายได้ดี วิดีโอกล้องหลังถ่ายได้ 4K แต่เฉพาะเลนส์หลักเท่านั้น เลนส์ ultra wide เนี่ยถ่ายได้แค่ Full HD นะครับ แล้วก็ 4K ของเขาเนี่ยสามารถใช้กันสั่นวิดีโอได้ด้วยนะ ก็ประมาณนี้ ไมค์เมยอัดได้ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะมันมีไมค์รอบตัวแต่ว่าเวลาคุณอัดวิดีโอเนี่ยคุณระวังนิดนึงเวลาคุณไปจับเนี่ยเห็นไหมมันปิดรูปิดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนั้นไปนะครับ โอเคมาสรุปกันนะครับ Galaxy Tab S9 Series เนี่ยออกแบบสำหรับการใช้ Multi Window ได้เก่งกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าอัพแรมมาให้แล้ว แล้วก็ชิปเซ็ตมันแรงกว่าเดิมมาก แล้วก็มีระบบระบายความร้อน คือถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยถ้าเปิดแอปหนักๆเนี่ยมันจะร้อนเร็วเนาะแล้วมันจะมีอาการกระตุก แต่ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยคุณเปิดแอปหนักๆอย่างผมเล่นเกมไป 2 อันเมื่อกี้คืออย่าไปเล่นหนักขนาดนั้นนะครับอาจจะเป็น RoV ตัวนึงเล่นเกมสร้างป้อมเลยตัวนึงไม่ต้องหนักมากเนี่ยมันจะอยู่ได้นะครับมันอยู่ได้นานแล้วมันก็จะร้อนช้ากว่าตัวเดิมๆนะครับวัสดุที่ใช้ได้รับการรีไซเคิลมาบางส่วนนะครับซึ่ง Samsung ก็เน้นย้ำเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับวัสดุรีไซเคิลแล้วก็วัสดุที่ใช้ทำเนี่ยเป็น Armor Aluminum ที่พัฒนามาแล้วจากเดิม 40%จาก Gen 7 นะคือมันมีความแข็งแรงมากมันลดการบิดงอได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็จอเนี่ยเป็นจอของตัวท็อปเลย Dynamic AMOLED 2X ถ้าเทียบกับจอทีวีคือจอทีวีดีๆอันหนึ่งแต่แค่มันย่อไซส์มาเป็นแบบนี้แล้วทีนี้พอมันเป็นแท็บเล็ตเนี่ยมันตอบโจทย์ด้านการทำงานมากขึ้นนะครับสีมันตรงมันจะไม่แบบเหมือนไม่ entertainment อย่างเดียวเพราะว่ามีโหมดปรับหน้าจอนะครับปรับง่ายปรับได้ซึ่งดีมากลำโพง4ตัวคือดีหมดเลยคือไอ้เรื่องเล่นแอป multitasking multi window เปิดหลายๆแอปเนี่ยหมดห่วงคุณจะเล่นนั้นสลับแอปนี้บังคับบีบมุ่นเป็นลูฟี่นิกะคุณทำได้หมดแล้วก็ชาร์จแบตได้โอเคด้วยนะ45 วัตต์อาจจะไม่ได้เร็วที่สุดแต่ว่าโอเคสำหรับเขาแล้วนะครับแบตอยู่ได้นานมากถึกโคตรนะครับสำหรับตัวนี้แต่ว่าเครื่องอยู่ที่ผมแป๊บเดียวผมยังไม่ได้ทดสอบจริงจังแต่การที่ผมทดสอบมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 11-12 ชั่วโมงในการดู YouTube ตลอดแบบเปิดหน้าจอตลอดเลยนะครับในแสงสว่างปานกลาง200 นิตก็ถือว่าโอเคนะอยู่ได้นะครับจอใหญ่ขนาดนี้ที่สำคัญถ้าเกิดคุณ pre-order ครับคุณได้เคสคีย์บอร์ดราคาหลายบาทที่สำคัญปากกาแถมมาในกล่องไม่ต้องอันนี้เลยที่สำคัญกว่านั้นแท็บของเขามันโทรได้นะครับนี่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นใส่ซิมแบบนี้โทรได้ด้วยเพิ่มความจุได้ด้วย1เทราไบต์ข้อติสำหรับผมนะสำหรับบางแอปนะครับที่มันบังคับให้นอนให้นี่ได้บาง layout มันยังมีตัวหนังสือที่แบบมันไม่ได้เรียงเดี๋ยวรอให้เขาพัฒนาไปมากกว่านี้มันมีบางแอปเท่านั้นน้อยมากนะครับซึ่งแท็บเล็ตบางตัวทำไม่ได้ด้วยซ้ำให้มันหันมาซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ข้อพิจารณาอะไรเลยนะถ้าเป็นข้อติอย่างอื่นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์มากกว่านะครับตัวปากกาใช้ได้นานแค่ไหนหรือตัวคีย์บอร์ดเคสมันพิมพ์ไม่ถนัดอะไรเงี้ยอันนี้คือผมยังไม่ได้ลองนะครับเดี๋ยวถ้าผมได้มาลองรีวิวแบบระยะยาวในการใช้งานจริงๆแบบใช้ไปเดือนหนึ่ง2เดือนมีข้อเสียไงผมจะมาบอกแต่นี่เป็นการรีวิวฟังก์ชันฟีเจอร์ซึ่งมันก็ที่สุดละของแท็บเล็ต Android อ่ะคือก็ไม่รู้จะติอะไรของมันนะครับมันมีตัวที่ทำได้มากกว่านี้ไหมก็ลองเม้นต์มาดูนะครับมันน่าจะตอบโจทย์สุดละถ้าใครได้เล่นหลายๆจอนะครับประมาณนี้แต่ถ้าเกิดคุณไปเทียบกับ Apple เนี่ยมันก็จะมีข้อพิจารณาหลายๆ อย่าง แล้วก็ข้อดีกว่าหลาย ๆ อย่าง คือมันก็สูสีกันนะครับในหลาย ๆ อย่างในหลาย ๆ เรื่องนะครับนี่เดี๋ยวไปทำ VS อีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้ก็คือการรีวิวฟังก์ชันฟีเจอร์แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ผมและแท็บ S9 Plus ต้องขอลากันไปก่อนอย่าลืมไปสั่งจอง pre-order นะครับแถมของแถมเยอะแยะมากมายสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับหายใจพัก สวัสดีครับ